สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะทักทายมื้อนี้วันที่ ที่เท่าไหร่คะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดมื้อแล้วนะฮอดมื้อหยังแน่อ่ะมื้อ ได้ครอบครัวของคุณครูก็เป็นมื้อทำบุญกฐินนะคะตอนนี้ตั้งกองบุญอยู่ที่ บ้านห้องแซงเรื่องท่ายโสธรนะคะทางครูมุกกับครอบครัวก็เดินทางไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเดินทางไปสมทบคือมื้ออื่นนะคะเนื่องจากว่าคุณยายเพิ่นกับสูงวัยเนาะค่ะสูงอายุแปดสิบกว่าปีต้องอยู่เป็นหมู่เพิ่นซะก่อนจะไปนอนค้างคืนค้างแรมก็บ่ได้ต้องอยู่ให้กำลังใจเพิ่นซะก่อนนะคะเฮาเฮาก็ยังตามไปก็บ่เป็นหยังมีคนเฮ็ดคนทำไปแล้วอาหารการกินก็ อ่า ส่งไปแล้วนะคุณครูส่งไปได้แล้วก็สั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดให้นะคะก็งานใหญ่อยู่เป็นเจ้าภาพนะคะเป็นเจ้าภาพเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่ ของทางมุกวรพงษ์แล้วก็เป็นฮอดแล้วอีกมื้อนึงก็คือมื้อเปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ดีใจอยู่เด้รอเบิ่งรอลุ้นนะคะฝากมาไล่กำลังใจไปให้ลูกๆศิลปินหลายหลายคนเด้อ <laughs> คนละเล็กละน้อยนะคะเสริมเติมกันไปถ้าเบิ่งเฝ้าติดตามว่าสิได้ฮ้องเพลงหยังมีบทบาทแบบใดเต้นดีดดองซำใดนะคะลำกลอนม่วนซำใด หรือจะมีลูกๆคนใดมาเซอร์ไพรส์นะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แบบใดเพราะแต่ละคนก็อุบอิบอุบอิบไว้เด้หลุดแล้วว่าซั่นนะหลุดแล้วหลุดแล้วก็ถ้า <laughs> ถ้าเบิ่งมานะกับฮักแพงก็หยอกเอิ้นกันอยู่นะคะสิเป็นแบบใดน้อแลงนี่ถ้าเบิ่งหยังบอกคุณครูเขากลุ่มปิดเรียบร้อยถ้าไปเบิ่งแม่จ๋านะคะที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่นำได้เดี๋ยวไปมอบมาไล่ให้คุณครูแน่ให้กำลังใจคุณครูแน่สิก็มี <laughs> ในส่วนตัวของเพิ่นแล้วอ่าทำหน้าที่แทนคุณครูนะคะแทนแม่กุหลาบนำนะคะที่ฝากไปอีกหลายๆคนหลายๆท่านที่บ่มีโอกาสไปเฮาก็เข้ากลุ่มปิดถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแม่จ๋า <laughs> บอกแม่จ๋าหรือถ้าเบิ่งแม่จ๋าไปมอบมาไล่สิเป็นแบบใดนะคะฟ้อนเบิดคืนเด้อแม่จ๋าในขวัญใจ เอฟ ซี ของลูกๆศิลปินหลายๆคน นะคะฝากหอมแก้มพระเอกนางเอกเพิ่นแน่นะคะมีโอกาสคุณครูก็คงสิได้ไปเบิ่งไปให้คุณครูกำลังเตรียมคือกัน <laughs> บอกให้เบิ่งก่อนเนาะเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องอันนี้เป็นเห็ด ซื้อเห็ดมากับผักก็เตรียมไปหลายๆอย่างล่ะสิแกงหวายนะคะแต่งแกงหวายไปสู่ทางคณะหมอลำที่เพิ่นกลับมาจากบ้านแพงนะสิมาแวะเอาบุญกฐินอยู่บ้านครูครูก็เตรียมแกงหวายส้มตีนโคขุนเอิ้นว่าส้มตีนโคขุนได้ของขึ้นชื่อของสกลนครถ้าเกิดมาเที่ยวสกลนครต้องกินแกงหวายนะคะเนื้อโคขุนนะคะแล้วก็ของขึ้นชื่ออีกอันหนึ่งที่มีแล้วก็มีชื่อเสียงคือส้มตีนเอิ้นว่าส้มตีนโคขุนนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนึงนะคะกะทั้งถ้าเกิดเป็นหวายนะมาหลายๆแห้งๆอ่ะคือมาจากทางบ้านผู้มานะมานะทางภูพานพุ่นเด้ส่งมาสินะคะผู้ครูก็ไปซื้อมาโอ้หลายหม้อใหญ่เลยล่ะเตรียมการใส่กระดูกหมูใส่เครื่องโอ้เครื่องหลายหม้อนึงหม้อนึงลงทุนนี่ก็หลักพันค่ะจังซี่ จังสิแบบ ได้กินหลายคนนะคะเฮ็ดต้อนรับทาง คณะของยายจ๋ากับคณะของน้องเอกชนวรินทร์นะคะที่จะเดินทางกลับมาแล้วก็จะมาแวะบุญงานกฐินนะคะก็เลยสิเฮ็ดต้อนรับเพิ่นพิเศษจากอาหารที่ทางบ้านเฮ็ดไว้นะคะก็เตรียมการดีใจนะคะน้องเอกชนวรินทร์ก็เป็น น้องหยังก็ฮักอีกคนนึงลูกฮักนะคะอีกคนนึงที่คุณครูก็ให้กำลังใจนะคะก็ขอให้ดังๆปังๆปีนี้อย่างมานะฮักแพงนี่คือขวัญใจของคุณครูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดังให้ปังไปอีกนะคะโซเฟียฮะกูฝากอันกำลังใจไปนำเด้อน้องมานะก็คือกันก็ฝากกำลังใจไปนำเพราะฉะนั้นก็รอรับด้านหน้าเวทีว่าจะเป็นน้องฮักแพงก็เช่นเดียวกันนะกำลังใจเล็กๆน้อยๆตื้มกันไปฝากผ่านทางแม่จ๋าไปนะคะก็ถ้าเบิ่งอยากเบิ่งคือกันว่าทางอ่าพระเอกวัดนะคะเพิ่นสิน้ำตาไหลจักเทื่อแรงนี่ <laughs> เชื่อเลยว่าความตื้นตันใจที่ผลงานออกมาอ่าปลาบปลื้มใจต้องต้องมีแน่นอนนะคะผลงานที่ออกมามื้อนี้ถือว่าเต็มที่นะคะบ่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนะคะก็คือความภาคภูมิใจเมื่อผลงานออกมา เพราะว่าเขาถือว่าเขาทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกคนเจอกันสาธุบุญนำกันกับคุณครูแล้วก็ให้ลูกๆศิลปินที่อยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่คุณครูบ่ได้อาจจะบ่ได้กล่าวถึงบ่ได้รู้จักคุ้นเคยสิค่ะก็ขอให้ทุกคนดังๆปังๆมันมาแล้วก็โชคดีในฤดูกาล ที่สอง นะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้อย่าได้รังรอ อดทนสู้ไปไม่ท้อ อย่ารอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้ในวันหน้า อย่ามัวไปโทษโชคชะตา สองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำ มันฝึกมันฝนจดจำร่วมมือกันทำ ทำอย่างสร้างสรรค์ อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนัก ให้รักในงาน ให้งานเป็นครูอาจารย์ เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วล่ะนั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน ถ้าล้มแล้วล่ะนั่นหรือก็คือคนแพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไขคือชัยชนะ ไม่สูงต้องขยง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไร ถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่ ขอแค่ให้รู้ วันนี้เราทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาจะธรรมดาเมื่อมันผ่านไป ทุกอย่างเป็นครูเรียนรู้เอาไว้ เมื่อเจ้าเติบใหญ่คงได้ใช้งาน